สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Lineage W ครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMORPG นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิดเซิร์ฟ global เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถโหลดผ่าน store ไทยได้เลย ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ รวมถึงสามารถ cross platform ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้จะมีเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีโปรแกรมต่างหากไว้เลยนะครับ ที่จะให้เราเข้ามาเล่นนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Purple นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็จะเล่นอยู่บน PC เหมือนกันนะครับผม ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะจ๊ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเกมกันนะครับ ก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเนี่ย ดูดิเห็นไหมเพียบนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันเปิดเซิร์ฟ global แล้วก็จะเปิดมาเล่นรวมกันหมดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่เซิร์ฟที่ 10 นะครับ อ่ะโอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวกดเริ่มเกมเข้าไปดูบรรยากาศกัน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้แอดมินมีหูฟังโดนๆมาแนะนำกัน ซึ่งเป็นหูฟังที่มาในแบบบลูทูธเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็มีไมโครโฟนในตัว เวลาเล่นเกมก็สามารถพูดเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆได้ทันที รองรับคำสั่งเสียงได้ กันน้ำได้ สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตัวละครนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ผมได้ลองเล่นไปนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่เลเวล 22 นะครับ ซึ่งผมจะเล่นเวทนั่นเองนะครับเดี๋ยวกดบวกตรงนี้เข้ามานะครับ ก็จะมีสายอาชีพให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ราชานั่นเองนะครับกดเข้ามาดูนะครับ นี่ อันนี้คือราชานะครับผมประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกตรงนี้แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้เลือกตัวผู้ชายผู้หญิงทุกอันหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนที่ผมเลือกมาเป็นเวทเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เลือกเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกเล่นราชาคุณก็กดเลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดตั้งชื่อ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันไม่มีให้เราปรับแต่งในส่วนของหน้าตาตัวละครนะครับผม โอเค มาต่อไปครับ สายต่อมาเลย อันนี้เป็นอัศวินนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ อัศวินกดถัดไปเข้ามาดูนี่ครับ เขาก็จะมีข้อมูลอะไรเงี้ยให้เราดูเนาะนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของจอมเวทนั่นเองนะครับ ก็คือสายที่ผมได้ทำการลองเล่นไปนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอลนะครับ นี่ครับ จะเป็นนักธนูนะครับผม เนี่ยกดถัดมาก็มาดูข้อมูลได้ ประมาณนี้เอลก็หน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับก็แล้วแต่เนาะว่าจะเลือกในส่วนของสายไหนนะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของตัวเกมนี้เลยนะครับเกมเขามีระบบ trade ด้วยนะครับแต่ว่าจะเปิดตอนช่วงเลเวล 40 นะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเดี๋ยวไว้ผมเล่นในส่วนของคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะเอาระบบ trade มาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมแล้วกันนะครับตัวนี้นะแล้วก็กดเริ่มเกมเข้าไปเลยครับผม โอเคเข้ามาเรียบร้อยนะครับบรรยากาศด้านในตัวเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆเนาะที่ออนไลน์อยู่นะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยเวลาที่เราจะทำการ add เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเราก็กดเข้ามาติ๊กที่ตัวละครตัวนั้นๆนะครับสมมุติว่าผมจะ add คนนี้นะก็กดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมฮะรายละเอียดด้านบนมันจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ add เพื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการชวนเข้าปาร์ตี้แล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบติดตามนะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นปุ่มนี้มานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเนี่ยกดเข้ามาพูดคุยกันนะครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นการบล็อกอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยอ๋อเพิ่มเป้าหมายจับตาดูนะครับมันจะบอกอยู่นะครับประมาณนี้นี่ครับมีให้จับตาดูเป้าหมายด้วยนะครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับนี่ครับกดเข้ามาดูก็คือ แบบเป็นพันธสัญญาก็คือพวกกิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงนะครับที่ผมบอกไปเนาะก็คืออันนี้ครับระบบ trade นะครับผมนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเปิดตอนเลเวล 40 นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าระบบ trade เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเกมสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาไม่ทำระบบ trade กันแล้วนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันยังทำออกมาอยู่นะครับโอเคทีนี้ในส่วนของ quest นะครับมันจะมีอยู่ด้านซ้ายของจอตรงนี้เห็นไหมแล้วก็กดติ๊กเข้าไปนะครับตัวละครก็จะวิ่งไปยัง quest นั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจวิ่งเนาะมันจะมีให้เรา warp ไปทีเดียวเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยกด warp ไปนะครับการ warp เนี่ยแรกๆจะ warp ฟรีนะครับแต่หลังๆเนี่ยจะเสียตังค์เนาะนะครับก็กดไปใช่ปึ๊บนะครับมันก็จะทำการ warp เห็นไหมฮะ warp มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการโจมตีนะครับเนี่ยฮะมันก็จะทำการโจมตี auto แบบนี้เนาะ
그러고 보 니
นะครับผมซึ่งปุ่ม auto เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถมากดได้นะครับประมาณนี้เห็นไหม
붉은 목 의 마법 사에 서 어떤 냄새가 라플시아 꽃의 냄새가 났어.
ก็ให้มันโจมตีไป
판,
นะครับผม
어떻게 그 꽃의 냄새를 알고 있 는
ก็สังเกตว่ามันจะไม่มีในส่วนของ damage ขึ้นให้ดูนะว่าเราโจมตีได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
라 플시아 꽃이 한각 이야. 돈이 될 일이 필요했어.
นะมันจะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับผม
그래서 알게 됐어.
นี่ฮะก็
라플시아
รอไปนะครับรอให้มันทำ quest จนเสร็จนะครับมันก็จะมีของ
별로 좋은
drop อะไรมาแหละนะครับผมประมาณนี้เห็นไหม นะครับอันนี้คือจะเป็นในส่วนของระบบการโจมตีนะครับดูไปดูมาก็จะคล้ายๆกับแบบมุมมองด้านบนเนาะที่มันล็อกมุมกล้องไว้นะครับมุมกล้องคือมันหมุนไม่ได้นะมันจะล็อกไว้เลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเราก็สามารถปรับได้แค่ว่าเนี่ยเอาไกลกว่าเดิมไหมแล้วก็ใกล้ลงมาแค่เนี้ยนะครับซูมเข้าซูมออกก็ไม่ได้นะครับผม ดูไปดูมาเนี่ยบรรยากาศ dark ๆแบบเนี้ยคล้ายๆกับพวก Diablo เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเก็บเลเวลก่อนครับ อ่ะโอเคเสร็จแล้วครับ quest นี้เรียบร้อยก็กด warp กลับได้เลยครับผมนี่ฮะกด warp ไปแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคก็กดไปส่ง quest นะครับ ถ้าแรกๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า warp ฟรีแล้วมันจะแบบ
우리들은 맛있 게
warp กระจุยกระจายเลยทีเดียวนะครับแต่พอเสียเงินก็ต้องคิดนิดนึงแหละนะครับก่อนจะ warp นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับนี่เฮ้ยได้อะไรมาด้วยวะเฮ้ยเลเวล24เลยด้วยครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวลองกดขยายดูนะครับขยายขึ้นมาบนกระเป๋าตรงนี้นะครับมันก็จะมีของให้เราสวมใส่เนาะนะครับเนี่ยของต่างๆที่เราได้มานะครับก็กดสวมใส่ได้โดยการกด double click 2ครั้งนะครับแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะใส่แล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเมืองตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราจะไปหาแบบพวกตัว NPC ตัวอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้นะเป็นการนำทางนะครับเนี่ยกดขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะดูได้เลยสมมุติว่าเราจะไปหา NPC ขายของอะไรเงี้ยก็กดเข้ามาคนขายสินค้านะครับแล้วก็เลือกเลยว่าจะไปหาใครสมมุติผมจะมาหาคนนี้นะครับก็กดเคลื่อนย้ายนี่ครับมันก็จะวิ่งไปหาละเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยครับ
이곳에 선
นี่เขาก็จะมีอุปกรณ์อะไรขายเนาะ
지킬 수 있는 다네.
นะครับตามนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเราอยากซื้ออะไรเราก็มาซื้อได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมมาเลือกได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวขยายดูตรงนี้หน่อยนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้ครับขยายขึ้นมาก็คือมันจะมีเมนูแยกย่อยขึ้นมานะครับมีการแปลงร่างนะครับผมนี่เราสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับเวลาที่เรามีไอ้เจ้าพวกการ์ดพวกนี้นะครับเอาไว้แปลงร่างนะครับมันจะช่วยเพิ่มนะครับเนี่ยความสามารถต่างๆนะครับแต่ละการ์ดเนี่ยมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นอันนี้ที่ผมสามารถแปลงได้ก็จะความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น 6% อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย มีหลายตัวนะครับที่เราสามารถแปลงร่างได้นะครับเพียบเลย นะ แนวนี้นะครับผมว่าคนไทยไม่ค่อยชอบหรอกนะแต่ว่าคนต่างประเทศอ่ะเขาชอบกันนะครับผม <laughs> ส่วนตัวผมก็สำหรับเกมนี้ผมก็เฉยๆแหละนะครับผม โอเคมีแค่ผสมด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กดขยายมานะครับจะมีตุ๊กตาเวทมนต์นะครับอันนี้ตุ๊กตาเวทมนต์ก็จะเหมือนแบบคล้ายๆกับเป็นสัตว์เลี้ยงเราอะเวลาที่เราได้มานะครับมันก็จะอยู่ข้างกายเราเราเดินไปไหนมาไหนมันก็จะอยู่กับเรานะครับแล้วก็จะมีเนี่ยความสามารถตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเห็นไหมมีโบนัสต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาให้เรานะครับประมาณนี้นะเนี่ยผมจะมีเจ้านี่ครับอยู่เห็นไหมฮะ นะครับดูในส่วนอื่นๆครับคัมภีร์สัตว์ประหลาดนะครับกดเข้ามาครับในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นแบบเนี่ยคัมภีร์แบบนี้ให้เรากดเข้ามาสำรวจดูได้นะครับผมรู้สึกว่าเวลาที่เรามีของอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์แล้วก็ได้การ์ดตัวนั้นๆไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น collection นะครับ collection อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าอุปกรณ์อันไหนที่เรามีแล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราเอามายัดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นเหมือนสมุดอะนะครับผมพอเรายัดครบเรียบร้อยนะครับเราจะได้เนี่ย ความสามารถตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะมันจะมีขึ้นมาบอกอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นระบบการสร้างนะครับระบบสร้างนี่ก็คือจะเป็นการ craft ของแหละนะครับเวลาที่เรามีของตรงนี้นะครับเราจะเอามา craft อันไหนแล้วก็ลองเลือกดูนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอันไหนแล้วก็ลองกดติ๊กดูครับมันก็จะบอกนะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ว่าเราจะได้จากไหนอะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับมันจะมีบอกนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น dungeon เนาะนะครับอันนี้พันธสัญญาโลหิตก็คือเหมือนพวกแบบเข้าโกงเข้ากิวอะนะครับเนี่ยมาแบบนี้นะครับอันนี้ผมเข้าแล้วนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับเขาก็จะมีบอกนะสมาชิกนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะมีไฟล์นะครับมีการจัดอันดับชุมชนก็คือการ add พง add เพื่อนอะไรต่างๆนะครับใคร add มาอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยจากตรงนี้นะครับแล้วก็มีลงชื่อ PVP ด้วยนะครับความทรงจำอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะเป็นการแบบว่า add เข้าไปหาเพื่อนด้วยกันด้วยหรือเปล่านะครับไม่ชัวร์นะครับผมแล้วก็จดหมายครับแจกของครับมีอะไรมาแจกก็กดรับได้เลยนี่โอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับผมกดรับนะครับมันจะมีให้เรามาทำการแบบว่าตีบวกอุปกรณ์ได้ด้วยครับการตีบวกก็คือกดเข้ามาแล้วก็เนี่ยฮะมันจะมี อันนี้นะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยคัมภีร์ม้วนนะครับเนี่ยอันนี้นะครับเวทมนต์อาวุธเนี่ยกดใช้ดูนะครับผมแล้วก็เอามาใช้กับพวกอาวุธของเรานะครับผมเนี่ยที่เราใส่อยู่อย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็กดเสริมพลัง นี่ครับเสริมเข้าไปเห็นไหมฮะมันจะกลายเป็นบวก1แล้วนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันว่าเรามีอะไรบ้างนะครับในส่วนในกระเป๋าเรานะครับผม โอเคเนี่ยบรรยากาศตัวเกมก็ถ้าภาพสวยไหมก็คือภาพสวยนะครับแต่ผมเสียดายตรงที่ว่ามุมกล้องมันน่าจะหมุนได้ด้วยนะครับผมชอบแบบประมาณแบบมุมกล้องหมุนได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีเนี่ยด้านบนตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบ skill นะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้แล้วครับแล้วก็ให้มันตั้งค่า skill ที่แนะนำได้นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี skill นะครับก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนอื่นๆก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับจากที่ผมเล่นมาก็ผมจะรู้ๆประมาณนี้นะครับผมนะอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับตรงนี้ฮะเรากดเข้ามาดูตรงรูปตัวละครตรงนี้นะเวลาที่เลเวลเราอัพนะครับเราสามารถที่จะมาทำการอัพในส่วนของเนี่ยค่าพลังตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เราอัพอยู่เห็นไหม Strength Dex Int Con Vit นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาทำการอัพได้เลยนะครับเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยค่าความสามารถอะไรเพิ่มอะไรยังไงนะครับผมอันนี้คือผมอัพแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะโอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปแบบเก็บเลเวลต่อแล้วก็ลองดู
죽음의 폐허는
ระบบของตัวเกมคร่าวๆอีกทีก่อนก็แล้วกัน
연구소의 마법 사들에게 도 잘 알 려진 곳이고 저 주받은 땅이 점거하 는 곳
นะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้เลยนะครับโหลดลองมาเล่นดู
이 마법 사 연구 소의 목적이 어요.
นะครับผมเป็นเกมที่ จะเรียกว่าน่าเล่นไหมก็น่าเล่นสำหรับคนที่ชอบนะส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะเฉยๆไปนะครับผม นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเคยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม